สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Style Life นะคะ และวันนี้ดาจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าสถานีรถไฟฟ้าตรงแยกลำสาลีตอนนี้สร้างถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมาซื้อของที่ตลาดบางกะปิค่ะ มีร้านลับหลายๆร้านที่หลายคนยังไม่เคยรู้นะคะ ว่ามีของดีของถูกซ่อนอยู่ค่ะ แล้วก็มีร้านที่เขาขายพริกแกงนะคะ ทุกคน 10 บาทตำสดขายดีมากๆ และเขาขายอยู่ตรงไหนห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สถานีรถไฟฟ้าตรงแยกลำสาลีนี้นะคะ จะเป็นโครงการของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ ช่วงลาดพร้าวสำโรงนะคะ แล้วก็จะเป็นสถานีเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมนะคะ จนถึงมีนบุรีสุวินทวงศ์ค่ะ ตรงแยกลำสาลีนี้นะคะ ดูจากตาเปล่านะคะ ก็จะเห็นว่าสร้างมาได้สักเกือบ 80-90% แล้วเนาะ แล้วก็จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนถ้าเราข้ามไปจากตรงนี้นะคะ ก็คือโครงการสร้างนะคะ ช่วงกลางคืนเขาก็จะสร้างกันแบบ คือเร่งการทำงานนะคะ เพราะว่ามีกำหนดส่งนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนปีนี้นะคะ จนถึงเดือนธันวา ก็มาลุ้นกันค่ะว่าจะส่งทันหรือเปล่านะคะ แต่ดูจากตาเปล่าก็น่าสัก 80-90% แล้วนะคะ และตรงแยกลำสาลีนี้ขึ้นชื่อว่ารถติดมากๆเลยนะคะ จนเขาเรียกกันว่าลำสาหัสค่ะ หลายๆคนก็อยากจะหลีกเลี่ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า สถานีนี้นะคะจะเชื่อมต่อไปจนถึงเส้นลาดพร้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวดูกันจากมุมสูงนะคะว่าเราจะเห็น ว่าเส้นทางนะคะเขาไปยังไง ตอนนี้เราจะไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมสูงด้วยค่ะทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนพลาดคลิปนี้จริงๆค่ะ เราจะได้มาอัปเดตด้วยกันนะคะ จุดที่เราเห็นนะคะก็คือสถานีรถไฟฟ้าของสถานีแยกลำสาลีนะคะ จากทางเชื่อมทางวิ่งนะคะ ก็สร้างเสร็จแล้วเนาะไปจนถึงหน้าเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ ตอนนี้ได้อยู่ที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปินะคะ และห้างที่เราเห็นเนี่ยก็คือห้างเอ็นมาร์คพลาซ่าค่ะ และข้างหน้าเรานี้ก็คือห้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ และตรงทางสะพานลอยขึ้น นี่ก็คือช่วงเช้าก็จะมีกับข้าวนะคะ ขายมีข้าวจี่มีหลายๆอย่างเลยค่ะสำหรับช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ ก็จะมีข้าวห่อข้าวเหนียวนะคะห่อละ 15 บาท และเพราะว่าทุกคนจะต้องไปขึ้นที่ท่าเรือนะคะ ตรงหลังเดอะมอลล์บางกะปิจะมีท่าเรือของคลองแสนแสบค่ะ และตอนนี้เราจะเดินตรงไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าเราจะไปที่ตลาดบางกะปิกันค่ะ ข้างหน้าเรานี่ก็คือโลตัสนะคะ แล้วก็จะเป็นทางเชื่อม
ที่หน้าโลตัสนะคะตอนนี้
หน้าโลตัสเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เขาจะมีของขายนะคะ หลายๆอย่างเลย เขามีคล้ายๆตลาดนัดเนาะ และข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าเดอะมอลล์ เอ้ย ขอโทษที เป็นทางเข้าโลตัสค่ะ เขาก็มีก่อสร้างนะคะ ข้างหน้าโลตัสนี่ก็จะมีของขายหลายๆอย่างเลยนะคะ อย่างข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นกระเป๋า มีชุดเครื่องนอนนะคะ มีพวกรองเท้า มีน้ำปั่น แล้วมีหลายๆอย่างเลยค่ะ อันนี้อาจจะเช้าไปนะคะ รถก็ยังไม่ค่อยติดเนาะวันนี้ ก็ดูกันข้างหน้านะคะ มีอะไรขาย ไม่อยากให้ทุกคนพลาดคลิปนี้จริงๆค่ะ จะได้รู้นะคะว่ามาที่เดอะมอลล์บางกะปิเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เป็นทางเชื่อมไปจากตรงไหนที่นี่นะคะ ก็คือมีห้างสรรพสินค้าถึง 4-5 แห่งเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่เดอะมอลล์บางกะปิ ตะวันนาไนท์พลาซ่านะคะ แล้วก็มีโลตัส มีเอ็นมาร์คพลาซ่า แล้วก็ต่อจากเอ็นมาร์คนะคะ ก็จะเป็นแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็มีโลตัสตรงนี้นะคะ ตรงไปข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดบางกะปินะคะ แล้วก็มีห้างพันทิพย์พลาซ่าด้วย คือโหเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบอยู่ในจุดจุดเดียวนะคะ แต่มีถึง 5-6 ห้างเลยค่ะ แล้วก็มีตลาดสดด้วย ร้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อสวยๆเนาะ ตัวละ 140 ปีที่แล้วตัวละ 120 นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินตรงไปที่ตลาดกันค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านค้าเนาะ ร้านขายของชำนะคะ เขาก็จะขาย ก็จะมีร้านส่วนมากนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะขายผัก ขายปลา ขายของข้างหน้า พอช่วงสักประมาณ 9 โมง 10 โมง เขาก็จะขายเป็นผลไม้แล้วค่ะ แล้วก็จะมีซอยนี้นะคะ เข้ามา เดี๋ยวมาดูเขามีอะไรขายกันนะคะ น่าจะเป็นไก่ทอดนะคะที่นี่ ก็จะมีทั้งเครื่องในทอด ตีนไก่ คือคอไก่ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นละ 35 บาทนะคะทุกคน ชิ้นละ 20 บาทที่เป็นปีกไก่นะคะ แล้วก็จะมีข้าวหมกไก่ หน้าตาน่าทานนะคะ เดี๋ยวเราดูร้านข้างหน้าจะเป็นขายกล้วยนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าหวีละเท่าไหร่ กล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆเลยนะคะ 20 บาท 25 บาท แล้วก็มีขนมไข่เต่า แล้วก็มีขนมไข่หงส์นะคะ 4 ลูก 10 บาท น่าทานจังเลยค่ะ
จ้าเท่าไหร่ดี
ก็มีมะนาวแป้นนะคะ ตะกร้าละ 20 บาท มีมะกรูดด้วย 10 บาททุกคน ก็จะมีร้านขายของนะคะ ร้านขายของชำ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะ ตรงริมถนนตรงนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็จะมีของเล่นเด็กด้วย เดี๋ยวเราจะแวะซอยข้างหน้าค่ะ เราจะให้ดูกัน เพราะว่าที่เดอะมอลล์ที่ตรงตลาดบางกะปินี่มีทางเข้าถึง 4 ทางเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเข้าที่ 1 เดี๋ยวมาดูกันทางเข้าที่ 1 นี้ก็จะเป็นขายพวกเนื้อสัตว์นะคะ จะเป็นหมูเป็นเนื้อ ก็จะเป็นทั้งซอยเลยค่ะ ยิ่งมาตอนเช้าๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขายส่งจากฟาร์มเลยค่ะ เขาก็จะมีทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อนะคะ มีทุกๆอย่างทุกๆสัดส่วนของหมูเลยค่ะ ทั้งตับไตไส้พุง กระดูกด้วย มีขาหมูขาใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็แบบสับแล้วก็โลละ 120 เนาะ หัวหมู หมู3ชั้นนะคะ แล้วก็ซี่โครงหมูโลละ 160 เนื้อโลละ 100 นะคะ ที่แบบหั่นแล้ว อันนี้ก็ตับหมูนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้านะคะ ว่าร้านข้างหน้าเขาขายอะไร ตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อนะคะ ทุกคนครึ่งโล 80 บาท อันนี้เป็นเนื้อที่เขาหั่นเป็นเศษๆแล้วก็มีเป็นเครื่องในค่ะ ก็เป็นเนื้อวัวนะคะ แล้วก็มีเครื่องในด้วย ครึ่งโล 100 ที่เป็นเนื้อล้วนนะคะ ก็มีหลายๆอย่าง เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันค่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปซอยข้างหน้าอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรขายกันนะคะ ข้างในนี้นะคะ ก็จะเป็นตลาดที่ขายผักแล้วค่ะ พอเดินเข้ามาก็ไม่ไกลนะคะ ก็จะมีขายผักขายตรงนี้จะเป็นขายส่งซะส่วนมากนะคะ ก็มีขายปลีกด้วยราคาก็จะมีติดป้ายไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ หัวไชเท้า มีพริกนะคะ มีน้ำเต้าด้วยนะ มะนาวตรงนี้ลูกละ 2 บาท แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ พ่อค้าเซลให้นะคะ 20 บาทหมดนี่เลยค่ะทุกคน มะระค่ะ ม
โลเท่าไหร่ 20เหรอคะ
ี 5 ลูกเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะสุกแล้วก็เลยขายให้ทั้งหมดนี้เลย 20 บาท มีกระเจี๊ยบด้วยนะคะ ผักตรงนี้ขายก็ราคาก็น่าจะพอๆกันนะ แต่ว่ามันมีขายส่งด้วยเลยอยากจะพาทุกคนเข้ามาดูตลาดโซนข้างใน เพราะว่าคลิปที่แล้วเราพาดูข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าก็จะมีขายเป็นแบบ 5 บาท 10 บาทที่เป็นกระจาดนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะขายแบบเป็นชั่ง เห็ดนะคะ แพ็คละ 10 บาทเองค่ะ พวกเห็ดนางิ โอ้ ถ้าอยู่ในร้านอื่นๆนะคะ ทุกคน 20 บาท 25 บาทเลยนะ ถ้าเราไปซื้อตามร้านปกติที่ไม่ใช่ตลาดก็จะขึ้นประมาณสัก 20 เนาะ 20 25 ยิ่งถ้าอยู่ในห้างก็ราคาแพงค่ะ ตรงนี้ก็คือขายส่งเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีราคาติดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พริกตรงนี้นะคะก็จะราคา 80 บาทนะคะ โลละทั้งพริกจินดา พริกเขียวนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ มัดละ 90 บาท แบบเด็ดหัวแล้วก็แบบไม่เด็ดหัวราคาก็จะต่างกัน 10 บาทนะคะ แล้วก็มีแบบเขียวก็ 50 บาท กะหล่ำโลละ 25
กินลำไย
ร้านขิงนะคะ ร้านนี้โลละ 25 บาทเองค่ะทุกคน มีทั้งขิง มีทั้งกระชายนะคะ กระชายก็ 40 บาท มีมะนาวแบบขวดด้วยนะคะ นี่คือขิงที่หั่นแล้วนะคะ
สับแบบนี้ขายโลเท่าไหร่คะ
ขายโลละ60ค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่สับล่ะคะ
ไม่สับ25 บาท ไม่ใส่ยากัดนะ คนกินน่ะสบายใจ
อ๋อ อืม
แต่คนน่ะมันไม่สนใจหรอกเรื่องราคา มันจะเอาถูกๆอย่างนี้ไม่กินหรอก60
โอ้
บาทบอกว่าแพงไม่กิน มันไม่กินพอถามราคามันเดินหนีแล้ว อะไรรู้ตั้ง60
หั่นให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ
ดูหน่อย ดูหน่อยโล35
อ๋อ
มันเน้นความสะอาดด้วย
อ๋อเปล่าค่ะหนูลง YouTube
หนุ่นดูนั่นน่ะหั่นแล้วนั่นน่ะ
ค่ะหนูหั่นแล้ว
โลละ60นี่น้ำนี่
ค่ะ
น้ำนี่หั่นแล้วแช่
อ๋อ แช่ก่อนมันจะได้ไม่ดำใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำนี่ต้องใส่อะไรไหมคะเนี่ย
ใส่สารส้ม
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ร้านขิงคุณป้านะคะ ก็จะบอกวิธีเลยค่ะว่าหั่นแล้วก็แช่น้ำสารส้มนะคะ แบบใสๆเพื่อจะทำให้ขิงไม่ดำนะคะ ก็จะปลอดสารพิษสามารถทานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ก็จะเป็นโซนอาหารแห้งนะคะ ทุกคนครั้งที่แล้วให้ดูแค่ร้านเดียว วันนี้จะให้ดูตรงโซนนี้เลยนะคะ เป็นอาหารแห้งทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีหลายๆร้านเลยนะคะ มีทั้ง อย่างร้านนี้นะคะ ก็จะมีปลาร้าขาย คือตลาดบางกะปินะคะ คือเดินไม่รอบเลยค่ะทุกคน คืออยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ คลิปนี้ว่าอะไรอยู่ตรงจุดไหนนะคะ ตรงนี้ก็คือโซนที่เราพาดูเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนอาหารแห้ง ซึ่งมีเป็น10 10ร้านเลยค่ะ ใครที่อยากจะซื้ออาหารแห้งอย่างปลาตัวเล็กตัวน้อย อันนี้ก็ถุงละ50บาทนะคะ ได้ยังเยอะ ปลาหมึกแห้งขีดละ25นะคะ เขาใส่ถุงก็ถุงละ250ก็มีหลายๆราคานะคะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อย่างตัวใหญ่นี่ก็350นะคะในถุง ก็มีปลาทูหอม คือมีปลาแห้งหลายๆอย่างเลย ปลาทูหอมนี่ก็จะเยอะ แล้วก็มีปูค่ะ ปูใส่ส้มตำ ปลาส้มนะคะ อันนี้คือจะให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดเนาะ ก็จะให้ดูว่าโซนนี้เขาขายพวกปลาร้า พวกของทำ ส้มตำ พวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นขายปลา ก็จะมีเป็นไซส์นะคะ ไซส์อย่างตัวกลางลงมาหน่อยก็50บาทโลละนะคะ ประมาณสัก3ตัว อย่างตัวละ60นี่เขาตัวสัก8ขีดนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยสำหรับที่ทำปลาเผา ทำทอดขายนะคะ 60บาททำให้เรียบร้อยค่ะ อย่างที่เขาเลือกนี้ค่ะ ก็จะเป็นพ่อค้าที่เขาเอาไปขาย ก็คือน่าจะเป็นร้านอาหารเนาะ ทำปลาเผาหรือว่าทำกับข้าวขายนะคะ เลือกตัวใหญ่ๆโลละ65อันนี้ตัวหนึ่งก็เกือบโลนะคะ คุ้มมากๆ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งทุกคนก็คือร้านนี้ค่ะ ขายกบ แล้วก็มีนกด้วยนะคะ ก็ร้านนี้เลยค่ะทุกคนที่อยากนำเสนอก็คือมะนาวค่ะ เขาคั้นสดขวดละ60 บาทนะคะ
อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงคะที่มาเริ่มขาย
เปิด ตี 3ค่ะตี 2ก็เปิดแล้วตี 2ปิดประมาณบ่าย
อ๋อ
2บ่าย 3
อ๋อแล้วตลาดที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวัน
ไม่ใช่24ชั่วโมงใช่ไหม
บางร้านก็24 ชั่วโมงพี่
อ๋อ
ใช่
ถามแม่ค้าแล้วนะคะ เขามาตั้งแต่ตี2เลิกสัก3-4โมงค่ะ แล้วก็บางร้านอยู่24ชั่วโมง เราก็เลยบอกว่าตลาดนี้เปิด24ชั่วโมงนะคะ เพราะร้านนั้นปิดร้านนี้เปิดคือจะมีทั้งขายทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ โซนนี้เขาจัดใหม่นะคะ ก็จะให้เป็นโซนขายเนื้อแล้วก็จัดแผงให้แบบดูดีมากๆ แล้วก็สะอาดสะอ้านมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ คือมาเดินก็คือสะดวกนะคะ คือไม่มีการวางกับพื้นแล้ว ก็จะมีพริกแกงหลายๆร้านนะก็จะมีพริกแกงร้านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำทุกคนอยู่ตรงซอยข้างหน้านี้ค่ะ คนจะรุมซื้อเยอะมากข้างหน้าเราที่เห็นคนเดินยืนเยอะๆเห็นไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะพริกแกงตรงนี้นะคะทุกคนเขาตำสดๆเลยค่ะ ทำสดๆใหม่ๆแล้วขายราคาแค่เริ่มต้นแค่10บาท พูดก่อนถึงนะคะตรงนี้เลยถึงแล้วนะคะจากร้านหมูสังเกตนะคะมีร้านหมูร้านขายกุนเชียง แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือร้านพริกแกงที่เราจะนำเสนอค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้เข้ามาอุดหนุนเขานะคะ และคนตักนี่มี 5-6 คนเลยค่ะตักไม่ทัน ทุกอย่างมีทุกอย่างเลยค่ะพริกแกงแล้วเขาผสมเครื่อง
เอา พริกแกงพะแนงถุงหนึ่ง 10 บาท
คุณต้องการแบบผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้นะคะเพราะบางร้าน10บาทเขาไม่ขายนะเขาขายขีดละ 15หรือว่า20บาท
พะแนง10 บาท
ถ้าผสมก็20-30เลยค่ะ แต่ร้านนี้เราสั่งพริกแกง10บาทนะคะเป็นแกงพะแนง เขาก็ผสมให้หลายๆอย่างชอบตรงนี้ค่ะทุกคน คือใส่เครื่องอันนี้ให้นะคะพอเอาไปผัดแล้วจะหอมมากๆ ร้านนี้อยู่ตรงซอยเป็นซอยที่3นะคะจากซอยตลาดสด มีซอยหมูซอยตลาดสดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซอยตลาดสดที่เป็นทางเข้าระหว่างร้านทองเนาะ10บาทจริงๆมีหลายๆมีขายหลายๆอย่างเลยนะคะก็มีทั้งกระเทียมหั่น กระเทียมสดแล้วก็มีพริกด้วย อย่างร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านขนมค่ะ ขนมอันนี้มีเจ้าเดียวนะคะที่อยู่ในตลาดบางกะปิชิ้นละ 12บาทไส้เน้นๆค่ะเนื้อนุ่มอร่อยหอมมากเลย
ค่ะ ใช่ มีเจ้าเดียวใช่ไหมคะ
ก็มีร้านกระท่อมนะคะ
อ๋อค่ะ
ใบกระท่อมสดๆค่ะทุกคน ใครที่อยากซื้อนะคะแนะนำเลยที่ตลาดบางกะปิขีดละ10เอ้ยขีดละ25บาทค่ะ แล้วก็มีแถมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเข้าที่2ที่เราพูดนะคะ ก็มีขายหลายๆอย่าง คือเดินเข้ามาเนี่ยคือผลไม้เป็นที่1เลยค่ะ อยู่ตรงโซนโน้นนะคะ ข้างหน้าเราตรงแยกพอดีเป็นแยกบางกะปิพอดีเลยค่ะ ตรงนี้ ก็จะเป็นขายร้านไก่ตรงนี้คือจะเป็นซอยที่3นะคะ ที่บอกว่าซอยที่3ที่มีพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหน้าด้วยเนาะ ตรงนี้ดูไก่ไปก่อน ไก่ตรงนี้ก็ไม่แพงนะคะ โลละ80บาท มีเครื่องในจะสั่งให้แบบหั่นให้ด้วยก็ได้นะคะ คือเขาทำให้ได้หมดเลย ทีนี้มันสะดวกตรงนี้แหละค่ะทุกคน ตีนไก่โลละ70นะคะ ตีนอ้วนๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือทางเข้าที่3 บรรยากาศ และตรงจุดนี้นะคะ ก็จะขายผลไม้ทุกคน ทางเข้าที่4 ก็คือจะเป็นห้างพันทิพย์พลาซ่าค่ะ นี่แหละค่ะ ทางเข้าที่4 พันทิพย์พลาซ่า ข้างหน้านี้นะคะ ตรงข้างๆนี้ก็จะมีพวกผัก มีของขายหลายๆอย่างเลยนะคะ จากโซนต่างๆ เขาก็จะเริ่มขายตั้งแต่ตี2ตี3ปิดก็ประมาณสักบ่าย2โมงนะคะ ปลาร้าตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ปลาส้ม มีหลายๆอย่าง มีน้ำพริกด้วยนะคะ ร้านนี้ ราคาติดไว้ชัดเจนค่ะ คือคนมาซื้อของนะคะ ก็คือเรารู้เลยว่าตรงไหนราคาเท่าไหร่ คือชอบตลาดตรงนี้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน คือติดราคาไว้ชัดเจนนะคะ ก็มีพวกน้ำพริกต่างๆเลยนะคะ ก็มีพวกหัวหอม หอมแดงกระเทียมนะคะ ก็มีโลละ45บาทเองนะ ตรงนี้นะทุกคน ราคาถูกจังเลย ถูกกว่าข้างในอีกนะ โซนนี้จะเป็นโซนข้างหลังแล้วนะคะ ที่เราจะพาทุกคนมาดู แล้วก็ร้านค้าที่นี่นะคะ เขาชั่ง คือตาชั่งแบบเต็มเลยค่ะ ไม่มีหักตาชั่งนะคะ ก็คือเรามาซื้อของนะคะ เราก็จะได้เต็มๆเลย เขาจะเปิดให้ดูเลยนะคะ ว่าชั่งเต็มไหม เราชอบตรงนี้แหละค่ะ เวลาซื้อของแล้วเขาหันให้เราดูด้วยนะคะอย่างหอมใหญ่ก็โลละ40บาทเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางผ่านรถสามารถจอดรถตรงนี้ค่ะ แล้วก็มันฝรั่งนี้ค่ะทุกคนโลละ35บาทได้มา6-7หัวเลยค่ะ เขาเลือกให้ คือเขาชั่งตาชั่งแบบเต็มเลยค่ะ เราเห็นเลยว่าครบไม่ครบ เราถ่ายด้วยนะคะ <laughs> ก็ได้ครบค่ะทุกคนได้ถึง7หัวเลย กินแบบหลายวันเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ทำเยอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคน พอเดินจากซอยข้างในนะคะ เราออกมา <coughs>
จะลงในช่องสามพ่อแกะ พี่จะลงช่องไหนคะ
อ๋อลง YouTube ค่ะ
ยูทูบเบอร์ของพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เปิดขายตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
อะไรนะคะ
เปิดขายตั้งแต่กี่โมงคะ
เป็นคงกะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เราถามผิดเองนะคะ
ตัวเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ตัว 30 อันนี้ตัว 40
น้องตอบถูกแล้วค่ะ ปลานะคะตัวละ60 บาทค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านตำน้ำพริกสดนะคะ ก็มี น้ำพริกหลายๆอย่างเลย พวกน้ำพริกปลาทูน้ำพริกที่เป็นแบบหัวหอมนะคะ แล้วก็มีไก่ย่าง มีตับย่างด้วย อย่างไก่ย่างตับย่างร้านนี้นะคะ เป็นไก่ไม้ละ20 บาทค่ะ ถ้าเป็นตับก็10 บาท กึ่นก็10 บาทนะคะ ตรงนี้ก็ไม้ละ10 บาทเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นไส้กรอกก็อยู่เยื้องๆกันเลยนะคะ ก็มีร้านขนมจีน ร้านขายไส้กรอก แล้วก็มีร้านขายผัก ตรงนี้จะเป็นโซนตรงแยก ห้างพันทิพย์บางกะปินะคะ พันทิพย์พลาซ่า และตรงนี้นะคะ ข้างฝั่งตรงนี้ก็จะมีร้านขายดอกไม้ ขายผักนะคะ ดอกไม้ร้านนี้ก็ สวยค่ะ แล้วก็มีร้านขายข้าวนะคะ ขายผัก คือช่วงเช้าๆเขาก็จะมีตั้งแบบนี้เลยค่ะทุกคน และร้านนี้ทุกคนมะนาวถูกมาก ลูกละ1 บาทค่ะ มะนาวแป้นน้ำดีค่ะ คือถูกกว่าโซนอื่นเลย แนะนำเลยนะคะ และข้างหน้าเรานี้นะคะ ก็จะเป็นไก่ค่ะ ทั้งไก่ทั้งเป็ดเลยนะคะ ย่างรมควันแบบนี้หอมๆนะคะ แล้วก็จะมีขายหมูด้วย เป็นหมูหน้ากากหมูนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดร้าน นี่คือตลาดบางกะปิตลาดที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีสินค้าหลายๆอย่างทั้งราคาถูก ราคาย่อมเยา แล้วก็เป็นสินค้าคุณภาพดี สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนนะคะ ที่ชอบเดินตลาด แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กด Subscribe ให้เรานะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ